ชาวลัคนาราศีพฤษภมีลุ้นเรื่องการเงินโชคลาภ ตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้เลยนะครับมันเป็นช่วงจังหวะเวลาสำคัญในการพลิกฟื้นดวงชะตาเป็นช่วงจังหวะเวลาสำคัญในการลุ้นโชคลุ้นลาภลุ้นเงินก้อนใหญ่ลุ้นความสำเร็จ28 มกราคมถึง 2 มิถุนายนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีเสน่ห์มีออร่าอย่างมากมีความโดดเด่นมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังแต่ระวังคนอิจฉาริษยา ผ่าดวงชะตาลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนเมษายน 2568 เดือนนี้มีดวงดาวบนท้องฟ้าบนจักรราศีจักรวาลเนี่ยย้าย 3 ดวงนะครับได้แก่ดาวอังคารย้ายวันที่ 1 เมษายนจากเรือนการเงินเรือนกระดุมพระของชาวพฤษภ ออกไปที่เรือนสัตชะ ส่งผลดีต่อชาว พฤษภเนี่ยในเรื่องของการเงินครับดาวเจ้าเรือนวินาศที่โคจรวิกลจริตเดินถอยหลังเข้าเรือนการเงินเนี่ยมันย่อมส่งผลไม่ดีอยู่แล้วในเรื่องการเงินตลอดหลายเดือนที่ผ่านมา คือดีก็ดีไม่สุดคืออย่างนี้ชาวพฤษภมีเป็นแสนเป็นล้านคนถูกไหมพื้นดวงใครดี นะครับมันก็รอดไปแต่อาจจะดีไม่สุดแทนที่จะได้เท่านี้มันได้แค่ลงมาแค่นี้พื้นดวงใครที่มันแย่เนี่ยหนักเลยครับเรื่องการเงินไม่เป็นไปดังหวังมีปัญหารายรับรายจ่าย แต่หลังจากวันที่ 1 เมษายนเป็นต้นไปดาวอังคารโคจรออกจากเรือนการเงินแล้ว เลิกวิกลจริตเดินถอยหลังแล้วเปิดทางในเรื่องการเงินเรือนกระดุมพระ ดีแถมดาวกระดุมพระคือดาวพุธโคจรไปอยู่ร่วมกับดาวเสาร์เป็นดาวคู่สมพลได้ตำแหน่งจุลจักรเทวีโชคจนถึงในช่วง วันที่ 11 เมษายนมีโอกาสลุ้นรายได้ลุ้นเงินจากเรื่อง การงานจากธุรกิจตั้งแต่ 16 มีนาถึง 11 เมษายนโดยเฉพาะ 1 เมษายนถึง 11 เมษายนเนี่ยเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีในเรื่องการเงินหลัง 11 เมษายนเป็นไงหลัง 11 เมษายนดาวการเงิน ของชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนลาภะ ร่วมกับดาวศุกร์เป็น คู่ธาตุน้ำศุกร์กับพุธเป็นคู่ธาตุน้ำและเผอิญเรือนลาภะเป็นราศีมีนเป็นราศีธาตุน้ำอีกเมื่อดาวคู่ธาตุน้ำมารวมตัวกันในราศีธาตุน้ำเนี่ยจึงได้ดวงคู่อสีติธาตุ ดวงคู่อสีติธาตุธาตุน้ำอยู่ในเรือนลาภะ ไม่พอ เป็นดาวการเงินเพราะนั้นก็มีลุ้นโชคลาภเงินทองในระยะยาวอีกทั้งดาวศุกร์เป็นมหาอุด โคจรสลับเรือนกับดาวพฤหัสศุกร์กับพฤหัสเป็นคู่ทรัพย์คู่ปัญญาศุกร์กับพุธเป็นคู่ธาตุน้ำและเป็นคู่อสีติธาตุพุธพฤหัสศุกร์ถึงกัน4 5 6ถึงกัน ท่านอาจารย์สอดุสิตบอกว่านี่คือดวงสีโงลักษณ์โดยอ้อมนะครับเป็นดวงพิเศษและมีความเป็นคู่อสีติธาตุธาตุน้ำมีความเป็นจุลจักรของดาวพฤหัสมีความเป็นมหาอุดของดาวศุกร์และดาวพฤหัสทับเรือนชะตาทับลัคนาราศีพฤษภอยู่ทั้งหมดทั้งมวลนี้จึงส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพฤษภมีลุ้นเรื่องการเงินโชคลาภ ตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้เลยนะครับจริงๆมาตั้งแต่16มีนาแล้วแต่ข้อควรระวังข้อเสียคือระวังอะไรระวังจากมิตรกลายเป็นศัตรูในเรื่องผลประโยชน์หรือระวังศัตรูที่เป็นศัตรูอยู่แล้วเนี่ยในเรื่องผลประโยชน์เพราะอะไรเพราะดาวพุธโคจรไปอยู่ร่วมกับราหูพุธอยู่กับศุกร์เนี่ยดีแต่อยู่กับราหูไม่ดีพุธอยู่กับราหูคือดาวคู่ศัตรูดาวคู่ศัตรูมีอาทิตย์อังคารพระจันทร์พระพฤหัส พุธราหูศุกร์กับเสาร์คู่เสี้ยนศัตรูนี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นพุธราหูระวังศัตรูจากมิตรกลายเป็นศัตรูตรงนี้ต้องระวังเลยอย่าไปมีปัญหากับใครในเรื่องผลประโยชน์แบ่งเค้กกันได้แบ่งผลประโยชน์ได้กันแบ่งเจรจาอย่าให้เกิดข้อพิพาทหรือถึงขั้นคดีความ เพราะมันจะทำให้จากได้เงินเยอะกลายเป็นได้เงินน้อยลงมานะครับแล้วก็เสียสุขภาพจิตมีปัญหาต่างๆนานาหรือพลิกผันจากดีกลายเป็นร้ายได้คือต้องระวังเรื่องคนเรื่องผลประโยชน์เพราะบางทีทำให้คนอื่นไม่พอใจอาจจะโดนกลั่นแกล้งที่สำคัญกลั่นแกล้งต่อหน้ายังพอแก้ได้กลั่นแกล้งหรือเป็นศัตรูลับหลังแก้ไม่ได้เรารู้ตัวไม่ทันด้วยนะครับอันนี้คือต้องระวังเรื่องการเงินนี่คือดาวอังคารย้ายนะมันก็เชื่อมโยงไปถึงพุธศุกร์คู่ธาตุน้ำเชื่อมโยงไปถึงดาวพฤหัสกับดาวศุกร์สลับเรือนกันซึ่งตรงนี้โดดเด่นมากนะเน้นย้ำว่าพฤหัสกับศุกร์สลับเรือนกันเนี่ยทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงวันที่28มกราฟังดีๆนะพฤษภ28มกรา ถึงช่วงวันที่19พฤษภา19พฤษภาโดยประมาณตีไปรวมๆเลยตีไปถึง2มิถุนาเลยเอางี้28มกราถึง2มิถุนายนนะครับที่ดาวศุกร์ยังโคจรอยู่ในเรือนลาภะเป็นมหาอุดอยู่แบบนี้มันเป็นช่วงจังหวะเวลาสำคัญในการพลิกฟื้นดวงชะตาเป็นช่วงจังหวะเวลาสำคัญในการลุ้นโชคลุ้นลาภลุ้นเงินก้อนใหญ่ลุ้นความสำเร็จ28มกราถึง2มิถุนายนนะครับโดยเฉพาะช่วงเดือนพฤษภาที่ดาวพฤหัสยังทับดวงชะตาอยู่จำไว้ให้ดีนะทีนี้ ดาวอีกดวงหนึ่งที่จะย้ายคือดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์เนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ก่อน วันที่14เมษายนที่ดาวอาทิตย์จะย้ายเนี่ยดาวอาทิตย์อยู่ร่วมราหู ในเรือนราศีมีนเรือนลาภะนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการโดนคดโกงเรื่องเงินทองหรือการมีปัญหาเรื่องเงินทองญาติมิตรพี่น้องกับคนในครอบครัวกับพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายกับลูกหลานบริวารในครอบครัวบริวารในบ้านแต่พอดาวอาทิตย์โคจรเข้าสู่เรือนวินาศนี่อันนี้ต้องระมัดระวังความเจ็บป่วยของผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับของญาติมิตรพี่น้องของเราต้องระมัดระวังการ มีข้อพิพาทคดีความการโดนเลื่อยขาเก้าอี้หลัง14 เมษายนนะการโดนแทงข้างหลังการทำบุญคนไม่ขึ้น นะครับที่ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ตรงนั้นนะครับแต่ก่อน14 เมษายนเนี่ย คือต้องระมัดระวังเรื่องการเงินถูกไหมระมัดระวังการเงินกับญาติกับพี่น้องกับผู้หลักผู้ใหญ่เพศชายแต่ข้อดีคืออาทิตย์อยู่ร่วมสุขคือดาวคู่สมพลทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยมีเสน่ห์มีออร่าอย่างมากมีความโดดเด่นมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังแต่ระวังคนอิจฉาริษยา อันนี้คือช่วงกลางมีนาจนถึง14 เมษายนนะครับแต่หลัง14 เมษายนไปทำบุญคนไม่ขึ้นโดนแทงข้างหลังเลื่อยขาเก้าอี้การโดนคดโกงต้องระวังโอเคนี่คือดาวอาทิตย์ย้าย หลัง14 เมษายนแต่ข้อดีนอกจากข้อเสียอาทิตย์เป็นมหาอุดในเรือนวินาศงานต่างประเทศโดดเด่นดีงานเบื้องหลังมีหัวโขนแทนเรามีหุ่นเชิดแทนเราดีกว่าออกตัวเองหลัง14 เมษายนจำคำผมไว้นะส่วนดาวพุธเดือนนี้ก็จะย้ายครับดาวพุธย้ายวันที่11 เมษายนก่อน11 เมษายนเนี่ยดาวการเงินโคจรอยู่ในเรือนกัมมะมีโอกาสลุ้นเงินจากการงานธุรกิจ16 มีนาถึง11 เมษายนแต่หลัง11 เมษายนเนี่ยดาวพุธ ย้ายไปแล้วอย่างที่บอกครับโชคลาภเงินทองมีโอกาสมากมายเลยแต่ระวังเรื่องศัตรูข้อพิพาทคดีความอย่าไปมีเรื่องกับใครเน้นย้ำอีกทีนะเพราะนั้นการเงินโดดเด่นมากระวังรายจ่ายเยอะแล้วก็ระวังศัตรูเท่านั้นเองนะครับขยันหมั่นหาช่องทางหาเงินการงานก็โอเคแม้ต้องแบกรับภาระแม้ต้องเหนื่อยการงานระวังอะไรระวังศัตรูก็เน้นย้ำเรื่องงานเรื่องเงินศัตรูทั้งที่มองเห็นมองไม่เห็นไอ้โดยเฉพาะมองไม่เห็นกลั่นแกล้งลับหลังเนี่ยระวังนะนอกนั้นไม่มีอะไรโดดเด่นโดยตัวเองอยู่แล้วคนจะอิจฉาซะด้วยนะครับก็เลยเรื่องคน ที่ไม่ค่อยอยากส่งเสริมเราอ่ะจะทำให้มันมีปัญหามากกว่านะครับแต่โดยเนื้องานถ้าตัดเรื่องคนเรื่องมนุษยสัมพันธ์ออกเรื่องไร้สาระออกเนี่ยถ้าด้วยตัวเราเองฝีมือเราเองสิ่งที่เราทำอ่ะมันทำได้และมันจะดีขึ้นเรื่อยๆเข้าใจไหมครับ เพราะนั้นไปจัดการกันเองเรื่องการเมืองเรื่องคนนะต่อไปเรื่องความรักไอ้ความรักเนี่ยยังเป็นปัญหาอยู่เพราะว่าอะไรเพราะอังคารแม้เดินหน้าแล้วอังคารเป็นดาวความรักนะแต่ก็ยังเป็นนิดอยู่ นะครับเป็นนิจอยู่นิจคือตกต่ำคือมีปัญหานะจะมีปัญหาเพราะมือที่3มือที่3ไม่ได้หมายความว่าเรื่องชู้อย่างเดียวมือที่3หมายถึงเพื่อนเราเพื่อนแฟนเราคนอื่นมาพูดมาให้ความเห็นหวังดีประสงค์ร้ายทำให้เราทะเลาะกันเองเนี่ยไปทะเลาะกันเรื่องของคนอื่นหรือคนอื่นมาออกความเห็นเรื่องของเราสองคนเรากับคนรักเรากับแฟนเรากับสามีภรรยาเนี่ยมันเลยมีปัญหาจากเรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ข้อแรกแต่ข้อที่ดีช่วงนี้เปลี่ยนแฟนดีไหมหลัง14 เมษาใครที่แบบทนไม่ไหวแล้วโดนทะเลาะตบตียังไงมันไปกันไม่รอดแล้วจะเลิกจะตัดสินใจเลิกลาหลัง14 เมษาเพราะอะไรอาทิตย์โคจรเข้าเรือนวินาศเป็นนิจจพังค้าราชาโยกให้ดาวอังคารอังคารเป็นนิจแต่อาทิตย์เป็นมหาอุดเข้าเรือนอังคารและอยู่ในเรือนวินาศคือการเปลี่ยนแปลงเพื่อนแนะนำเจอ จากการเดินทางชาวต่างชาติต่างภาษาลูกครึ่งอายุห่างกันเยอะๆดีเปลี่ยนแปลงถ้าจะเปลี่ยนความรักจะตัดสินใจเรื่องความรักจะเลิกไม่เลิกให้ตัดสินใจหลัง14 เมษาคือวันที่15 เมษาช่วงสงกรานต์แต่ขอให้เป็นทางสุดท้ายนะไม่สนับสนุนให้ใครใช้อารมณ์เลิกลากันนะครับโดยเฉพาะทำร้ายร่างกายข่มเหงจิตใจไม่ดีนะครับขอให้ประคับประคองกันถึงที่สุดแต่ถ้าจะต้องเลิกกันจริงๆหลัง15 เมษาหลัง14 เมษาคือวันที่15 เมษาเป็นต้นไปค่อยตัดสินใจและตัดสินใจให้ได้ก่อนช่วงวันที่15 พฤษภานะ14 พฤษภาต้องจบระหว่าง15 เมษายนถึง14 พฤษภาต้องจบเรื่องความรักที่เป็นปัญหาคาราคาซังจะเลิกไม่เลิกจะเอายังไงข้อตกลงข้อสรุปต้องจบภายในตอนนั้นไม่เช่นนั้นผลร้ายจะมาถึงท่านนี่คือทั้งหมดนะครับทำบุญอะไรดีเดือนนี้1ไถ่ชีวิตปล่อยปลาก็ได้ไถ่ชีวิตโคกระบือก็ได้ทำบุญให้คนผู้ป่วยโรคมะเร็งโรคร้ายก็ได้2ทำบุญเรื่องน้ำทำบุญเรื่องน้ำน้ำดื่มน้ำกินน้ำใช้ดาวคู่อสีติธาตุธาตุน้ำอยู่ในเรือนลาภะเรือนโชคลาภเรือนการเงินนะทำบุญเรื่องน้ำปล่อยปลานี่สำคัญนะครับเดือนนี้ถ้าจะทำนะเลขนำโชคคือเลข4 5 6 6 5 4สลับกันอยู่อย่างนี้แต่อีกเลขหนึ่งคือเลข47แต่เลข47จะนำโชคต้องไม่เกินวันที่11 เมษายนนะครับหลังจากนั้นคือเลข46 456 56พวกนี้จะเป็นเลขนำโชคสีนำโชคคือสีทองสีฟ้าสีเขียวสีทองสีฟ้าสีเขียวนะครับในเดือนนี้นะนี่คือ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภครับเดือนเมษายนนี้ขอให้โชคดีครับ ในปี 2568 นี้ครับถือว่าเกิดปรากฏการณ์การโคจรโยกย้ายของดวงดาวใหญ่ครั้งสำคัญในรอบกว่า100 ปีครับเพราะดาวมหาเทพหรือดาวตีเทพทั้ง3ดวงที่มีอิทธิพลต่อดวงชะตาของมนุษยชาติทั้ง12ลัคนาราศีได้แก่พระราหูพระพฤหัสเทวาพระเสาร์เทวาจะโคจรโยกย้ายในปี 2568 มีการโคจรวิกลจริตเดินหน้าเร็วถอยหลังเร็วรวมกันแล้วถึง6ครั้งเป็นประวัติการณ์ในรอบกว่า100 ปีอีกทั้งในเดือนพฤษภาคม 2568 เป็นเดือนที่มีความสำคัญทางดาราศาสตร์และโหราศาสตร์มากที่สุดในรอบเกือบ100 ปี เพราะ ดาวทั้ง3ดวงครับจะโคจรย้ายพร้อมกันในเดือนนี้ครับและช่วงเวลาในการที่ดวงดาวย้ายนี้ห่างกันประมาณเพียง1สัปดาห์เท่านั้นครับเริ่มจาก5พฤษภาคมพระราหูย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีกุม13พฤษภาคมพระพฤหัสเทวาโคจรย้ายจากราศีพฤษภเข้าสู่ราศีเมถุนวันที่19พฤษภาคมดาวเสาร์จะย้ายจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีนนี่คือปรากฏการณ์สำคัญที่มีผลต่อดวงชะตาของมนุษยชาติทุกผู้ทุกนามในโลกใบนี้ทั้ง12ราศีในประเทศชาติทุกประเทศชาติครับผมอาจารย์ซันมหาทศดาราจึงได้จัดการทำบุญใหญ่รับดาวทั้ง3ดวงย้ายตามวันที่กำหนดครบทั้ง3วันผมจะจัดครบทั้ง3วันนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่5พฤษภา13พฤษภา19พฤษภากัลยาณมิตรครอบครัวอาจารย์ซันชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชท่านใดลูกศิษย์ลูกหาแฟนคลับทุกท่านทุกคนนี่คืองานบุญใหญ่ที่สุดในปี 2568 ของผมและแน่นอนครับผมไม่เคยจัดงานที่ยิ่งใหญ่แบบนี้มาก่อนทั้ง3วันเรามีนัดพบกันที่วัดทรัพย์สโมสรนิกรเกษมผมจะจัด พระสงฆ์นะครับ12รูปในวันที่พระราหูย้ายมาเจริญมหาพุทธมนต์บทรัตนสูตรบทธรรมจักรเจริญพุทธมนต์เทพนพเคราะห์เปิดดวงรวมถึงดาวพฤหัสย้ายพระสงฆ์19รูปเจริญพระพุทธมนต์เสาร์ย้ายพระสงฆ์10รูปเจริญมหาพระพุทธมนต์เช่นเดียวกันครบทั้ง3พิธีเพื่อเสริมดวงชะตาให้กับกัลยาณมิตรครอบครัวชมรมท้าววิรูปักโขนาคราชอีกทั้งจะมีการทำบุญถวายพระพุทธรูปปางป่าเรไรพระพุทธรูปปางสมาธิและพระพุทธรูปปางนาคปกอันเป็นสัญลักษณ์ตัวแทนของเทพพระราหูเทวาเทพพระพฤหัสเทวาเทพพระเสาร์เทวาใน3วันนี้ถือเป็น3วันที่พลาดไม่ได้ครับพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จะมีการขึงสายสิญจน์ตะข่ายเพชรล้อมรอบมณฑลพิธีด้วยสายสิญจน์หนา108เส้นตามตำราโบราณพุทธคุณ56ธรรมคุณ38สังฆคุณ14พระอาทิตย์6พระจันทร์15พระอังคาร8พระพุธ17พระพฤหัส19พระศุกร์21พระเสาร์10พระราหู12รวมกันเป็น108โยงลงสู่ศีรษะของทุกท่านติดด้วยยันก่อเพชรและยันเทพนพเคราะห์พระราหูเทวาพระพฤหัสเทวาพระเสาร์เทวาตามกาลเวลาตามงานมงคลนะครับเวลาที่เริ่มงานมงคลตั้งแต่วันที่5พฤษภาคม13พฤษภาคม19พฤษภาคมทั้ง3วันนี้เริ่มนะครับพิธีตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับขอให้ทุกท่านทุกคนพร้อมกันนะครับพร้อมกันที่วัดทรัพย์สโมสรนิกรเกษมใครอยากจะเข้าร่วมพิธีนะครับนอกจากพิธีสงฆ์นำแล้วนะครับเราจะมีการทำบุญเจริญมหาพระพุทธมนต์จะมีพิธีการบวงสรวงต่อพิธีการบวงสรวงนี้จะเป็นการบวงสรวงอัญเชิญเทพนพเคราะห์ทวยเทพพรหมเทวดาทั่วทั้งจักรวาลบวงสรวงท้าวมหาราชทั้ง4จะมีเทียนเทพนพเคราะห์ผูกด้วยดวงชะตาของเจ้าชะตาในวันที่พระราหูย้ายเป็นเทียนเทพพระราหูวันที่พระพฤหัสย้ายเป็นเทียนเทพพระพฤหัสวันที่พระเสาร์ย้ายเป็นเทียนเทพพระเสาร์ผูกด้วยดวงชะตาจากวันเดือนปีเกิดตามตำราโบราณโหราศาสตร์ไทยนะอีกทั้งจะมีพิธีการลอยเคราะห์จากการตัดผมตัดเล็บรูปถ่ายเศษเสื้อผ้าเพื่อปลดเปลื้องพันธนาการเบื่อตายแล้วเกิดใหม่จะมีการบวงสรวงเปิดดวงชะตานะในครั้งนี้เพื่อเสริมดวงชะตาเพื่อส่งเสริมให้ทั้ง12ลัคนาราศีไม่ว่าท่านจะเกิดราศีเมษพฤษภเมถุนกรกฎสิงห์กันตุลพิจิกธนูมังกรกุมมีนก็ตามเกิดความเจริญรุ่งเรืองเกิดความสำเร็จหลุดพ้นจากทุกขโศกทุกขโรคทุกขภัยสัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยทั้งปวงนี่คืออีเวนต์ใหญ่ที่สุดงานใหญ่ที่สุดในปี 2568 ผมอาจารย์ซันมหาทศดาราขอเรียนเชิญกัลยาณมิตรทุกผู้ทุกนามทุกท่านทุกคนทั้งที่อยู่ในประเทศอยู่ต่างประเทศทั้งที่เดินทางมาด้วยตนเองได้ทั้งที่จะฝากดวงชะตาเข้ามามาร่วมงานบุญมาร่วมงานบวงสรวงในครั้งนี้นะครับรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายนำไปร่วมนะครับทำบุญสร้างพระประธานซึ่งเป็นพระจักรพรรดิปางนาคปกที่วัดธรรมบาดาลจังหวัดสระบุรีรวมถึงสร้างพระอุโบสถโบสถ์ที่นั่นด้วยนะครับอีกทั้งอีกส่วนหนึ่งจะนำไปร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรมที่อำเภอธาตุพนมกับพระครูศรีพนมผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุพนมเป็นบุญใหญ่ต่ออายุพระศาสนา ทั้งนั้นเลยนะครับใครอยากร่วมพิธีเรียนเชิญนะครับรีบติดต่อเข้ามา LINE แอดของผม @sun59 รวมถึงใครที่อยากจะเข้าพิธีแล้วอยากรู้ยังติดข้อสงสัยใดๆให้สอบถามเข้ามาครับ LINE แอดนี้เบอร์โทรนี้แล้วพบกันในพิธีรับจำนวนจำกัดนะครับเต็มแล้วปิดรับทันทีครับแล้วพบกันในงานพิธีครับ